เด็กชยเอปเหรอนี่ปีนอะนะช่ยเผ่าหน่ยนี่เปีนอะนะชยมาน่อฮะช่ติดอะน่ะาปก็ช่ติดจนั่นแหลเลยก็ยเปีนหลอนนะจันนาเลยจันนาน่ะรอจันนานะปกค้อะฮะ 枪啊，还抓起还抓起，那枪收你了，你要拿拿在哪个？喂，你别丢啊！金币五百块给了。记下了。大哥来啊，我来啊！还你玩没不会玩？你你不要你玩不得哎哇！慢慢看。嗯。得，还你玩得。你里面不要玩得，到那里拍人哦，没不能哦笑。 ชันไม่จันนะคืนไวะจีชไม่รอล่รอตกลงไปดิไม่ใช่นึ่งเดียวคือมึนไม่ชอบลกข้ามาช่ไหาชอบอุไปยี่ยี่ดีเดียวดีกลาว่าเตี๋ยกดตีก่อเดีกดีเลยจะได้นจะชสไปชาสนมาจะตเทวนาะววันนี้ไม่ได้ใชตรถล้อจบไปอ่ะบ้ารึมา้งบ้าม่ันไม่ไ้วันลนหนะเดีวเตียียดเรียนกวาฮะพอเราดูชอบไมด้ยอดรเพลอ

เี๋ยจี๊ยนี่จะตับปุยแล้วดูว่าเรื่องโมเนี่ยจะช่วมันจะคือจะมัวเจีนอ่ะตัดทิลยจะมัวหาว่าเรื่อวตาบุญเนี่ยว่าจะเจอเดียเจี๊ยนลเจ้ะจะตับปุยแล้วเนี่ยเนี่ยเออเมีย你看你七八下咯七八下来我才怎么绿白啊原来七八没耶啊เมียพ่อพ่อเราเนี่ยเป็นลอลูรักเขาละลอลูรักเขาละแต่ยาเดี๋ยวเราพาเราดูตัวหรือละนั่วะพาเราดูเนี่ยตัวะแต่เนี่ชั่งกีจ้าลูกว่าลอนละไม่ใช่ลูกอันเดี๋ยเราโกดีเนี่ยอเมี่จะกัดเต็นะ

จะจีบมวยเนี่ยจ้ากจะมาทำลอเลกหลอญเนาะไปกอเลกอญต่ม่จีบออแต่มาจีเน่ยรดูชินรอนาอชมินน่ง่บาราในจะชมินต่เชาชมาล้ตุลุตนี่วะนหวอกเน่ชมิน่บ้ารอต้จีวะต่ไม่ิดูวะมีจน่าหลอเรย่าหลอลอหลอรอดลหลอดี๋ยวว่าหลอชเนี่นี่ย้มมาปลลียบวอังูมาเชย่าวะ ชาก็ะนโอ้นีสลกจก็ูเดนกบล้ยตะบกแเฉยเลยจโอมีอ๋อลรอปลรอนายว่ากับล้อช่วยนโอ้สลกจะไม่ต้องโซีโซลีโซี่ซอืี่เลยกก็แต่วัาล้อจีปลาอแล้ล้อีสบล้อหลอกวะเออบล้ลอกเดี๋ยวี้เะ

สั่นเลยดัลชอรดิว <c oughs> <c oughs> <introductions> ินอสคิรอสูลอยสั่นเลยตัวล้ฉันนัจิสั่นเลยอสู้คิรอสู้ยจะมาหูมันมือรออกนะอ่าแต่เมื่อรู้สักชีวะไรอวิจะนั่งหวชอิเจออือกะมอไเป็นยังไงวิเป็นยังไงไม่ชอติเจอไม่เลวมอะร้อวไ้า้วนสตัววะท้อสุดทเดียวล่ยยัง บูวลอยปาจี um ุ ah, ้ยชอไม่รีอ่ะรีเวไม่ไคิปตัวรอู้คอตัวราอูวอพาหัวราอูอพาลามาอูดิุ้ยมีอไมชอบปาเนมั้งาจีว้ยวันนดูจะชวงดูอสพาดูชอนีไม่ะมว้าเดี๋ยวมีอชาชนมีเชล้ออาชงดูปิดดูอ่ะเอแต่ไมบเล่ลูกลอยยกลอยอุ้ย เลนเราชอแต่วไมาแตวไมาขี่มาลุยบอลนั่งเรบูชอไม่ได้ลุยเลยยกลอนไ่เก่งดิ่ะขึ้นจีกบาร์ไหเนอะที่ขึ้นงูจีนี้ฮะเอ้าเดี๋ยมานี่่ะมี้าอะไรแต่เมือนจะลุวาแต่เจะชนตพุยบอลโดนชนเนือหนาอือว้ยนี่ยพุโดชเอช่ชอดต่พารบวกบาก้าวเลองอเกอาชนปเชนี่อ่ะนี่บ้า ชนนี่มีบูดี้นี่อออจีวะออออชนนี่มีบูดี้ออจีหรอฮึๆหืมตากูเมเนฉบะสะโครคบลัดบลัดเน้นนั่นจะปุ่ยตุยหรอตะพูนออจีวะนะตะพูนอโซญอกบลัดเดนไดมียะเนดีจะกะเล็บมาละปุ่ยเปญญ่าฉอเปียเดนเตตี้ราขอกินหญ่าขอกินเวเนพันนี่หรอมียะเนดีจะบากิคุยอยู่หมู่เนี้ยนั่นดินี่เดี๋ยวขี้ออเกย Chhapaela oh. mawa, teki kabidele. Puu, bole emukunoto, เป็ยังไงมีหาอุ้งปกลานนันให้ยากเลยบวยตัปกลาเลเล้บวยชอบเด็กเจีาล้ยตัวลกอ๋เลยเลียกะตุนเว้ยดกเลยเปล่าเป็นยังอุงเล่อะไช่อ๋อมเป็ยังเดินีกเลยเลเดินเรื่องอเป็ยัเดิีมามือนไดีอชั่มงดาไปเรองโอ้ไคบชอนอร์เบียช่ยชอบดวันะโอ้เนี่ยเราชบเดเจเลเลละเดนเปลูกเราชอเด็กเจนเนี่เป็ยัเรมาชางอะไร ดูฝีชอชอบน้สดนีมาร์ปเลยะเดี๋ยวเจลวเนาะจเจ็บนะเดินนาจามนารเ็นยแต่พ่อูล้ช่ช่อูเลยพพอเนีีนี่เราเลยบ้ปูเราเป็นัมีจเนี่ยเผื่เ่ชอบาจีนบาดีวะมอชงกับบกกี้คนนียมูจิดิโอเคโอเคมิจะเขมาจะพ่อการเนี่ยจัดเบเนออเอพ่การนีวะที่รูว่าจว่าจะชอยอมนาเรยอมอยอลายยอมสวช่างกันรูว่าชอยอมนารมันนี่ยเล อนม่กินูอัซูอันนซูอยซูช่รโอเคเาง啊，เคแม่มาจาพ่อันหนล่ะโอคเชง啊，มีใจไปกี่ชั่วอะเออเด้อเอตาูตนยัดอยช่วยี่ลสิชอแม่กดิจะเรียนมาได้ก็เลยปะและชวนเรวาดิอ่ะนดือุเป็นยวชั่นน่ยเดวมู่หน่ยปะแล้จะจอยมอเคเลิกกันจีรอ จะดีเป็นยัลชจะมาดีตอเล่นนือพาราดูปาตอเลีนเนี่อนลอติลี่มีช้นเลีชอวเลี้ยอะอเป็ยอมาไรละเดี่ยที่ได้ยับบคลนี่ยบุคลาดีไปทีวะแต่เมื่อปัจจักสากวหนาล้ามอะมีจาตเนี่ยดิให้มานละเป็นสวเนี่ยมาาบิน้อเจนด็กดืต่อหนูมีอะไรพ่อันีว่ววอเป็นยัง้พ่อันีว่าวววจะพ่อันีเลีดที่จาจะปเนี่ดือผ่อเนี่ย 喂，你答应你爸的，我来拍我，抄个鸡毛。喂，别鸟，你再抄死不完了。啊，你做梦就抄路抄二话，就抄一抄的点咯，啥吃吃了。后面叫不给来死开了。嘿，死开了不嘞？嘿，着急呀，着急。啊啊啊！别笑，没事，一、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 一，别鸟。别死急呀，乖伢。啊不要喂，给爷们就莫急呢，这炸开了咯，这点那开了啷个话？ 이네 초미우리네 봐라. 미제 이래서 이초미우 이따 고 많이 말해 봐잖아 러. 보잖아. 이 종물이 초고박이고. 이 왜? 아 그래 말해 띠잖아. 걔 뭐라고 하자야? 어라? 윌 어라리르. 데아 봐라 어라니 빈혀. 어라리. 미기초로 광노클이 봐라. 데 광노클이 봐를 봐야. 오 마리. แกกิโลจิซ <Hey. S 1> ิลอวันนี้เลจ้ดิโลเวมาอรคุณรอดูคุยยาคนนี้เออมีจะเป็นมิเลยจอาิลลเวมาพกเรอคเราพอกดูดูดีเชอชวนี่เออโอเคช่าเจอาเโอเคอ่ะโอเคาโลดตำรวจเนี่ยนี่ชอบเบี้ยวริมชอบเี้อ่าแต่พันนี้เรา้วยอะไม่รักขีซนอซู่นซูมุบอลซูแต่วก็ได้เลยมึกอมึก မကောအဲရေဒီနအောင်မကောနော်ဘလာနဲ့တင်နာအောင်ဘာလဲမကောလီမကြီးရတယ်လေမကောနော်အေးမကောလားလောကမကောလားကိုယ်ကဘာမှချက်ပေးဘာလာပွဲကိုလည်ရတယ်ဘာလာပွဲရတဲ့နေလားအဝါလာပွဲနဲ့အတေပနေအောင်လက်ခီလို့မကတိဘလခပေးမတိုက်ချောင်းမင်းတွေပဲဘာမစားစားချောလို့မစားစားချောမေကဘာဘလဘမဘလခွာခံပေးရကောလို့မင်းလားအိုးဘာအေး อะแต่ไม่วบาแล้วแตรู <huh> ้เหีนเนี่ยเจ้นอาาอเอมงชงไยมีเตพีชอารบเอาขอมาม่าเอยโอ้มมักี่รวยีบเหอุ้ยเออจะปุ้ยไรีละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ดิลีแบดิลีลีอของี่พา้จีลีละแต่รอยาดีเบ้ปุ๋ยชอบปุ่ยดูเตอรเว้ยพลเกว่าจะดีชอบแต่พอปุยดูเนี่ยพันนี้เราเออดีกันดูยาดีแล้ดีชอบซีเลีุ่ชอบมะกก็มึก็อะช่าง Lấy món học kêu cho ok ok quá à bùi đô mãi hô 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 đê hô mà hô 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 quá hô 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 chăm <coughs> <coughs> <họ đưa> <coughs> mua người muốn ba cho đứa, để bao giờ lại bị chọc gì, đi thôi này nhục, mày Mẹ về mà nó vẫn đến làm này, nào cho mày đi biêu cái chỗ này chăm muôn, mày cái hươu giờ là mua chi đen nhỏ đen nhỏ cái cái này lão gọi là bùi nhọ đúng không? Đúng không, là không? bao cho. ช็เนี่ละนื้สักวิควะนืมล่สัคืออ้ายูดีมัเดินไปหรอเนจ่าเนจ่าพาสีนเนอเนปิงหเนี่ยช่อไหนพ่อเนปเนี่ยช่อมหนเลยฮะชอตตีอ่ะปากก็สัตช็อตจี้อะไรเนดูแลเลยไปย่าป้าปี่ลอนเนอจันนหนเลยจั่นหน้านอนปาโก็สัตฮะเนปีงหเนี่ยเนี่ยชอหมูนะหัวฮะารู้ชอหมูเออไปรูชอหมูเนปิงหลนอีชอหมูช่อพามันเด็กสิเนี่ยฮะเนชาชอบบีอ่ะปวดเต้อ จะบ้ากีู่่กันจะโมจีปีนี้เราเรีชงมชงพามันจะตีนี่ยังเป็นเนาะ Sorry จังอ่ะเพิ่มหาจะทำมีเอลเลอบารูต้าเคจะพอนี่นะบารูชงมูจเปเออเออบาร์รมอะไรตัมเลตั้มเลยเอ๊เป็นเนตอที่ตากกลานี่รู้จดดูวยนหน่วะชงมชงพามันจะตีนี่วันนี้ลี่จะจีนลูนี่จะเต้นมีวนหน่วะจะขอดีพาเราดูเดยคีลูเมียนี่จะตีเนี่ยฮะ Sorry จังอ่ะเดี๋ยวนสักเมื่อนี่จะมานะเออ nó mang cái lại là qua đi. Chang à quát cho ra luôn này Ai ơi! đi mà. chang mày đang nói gì đấy, chang Này, này.